Two electrons are separated by one meter. What is the ratio of the magnitude of the electric force on one electron and the gravitational force on that electron due to the other electron? The charge of an electron is one point six times ten to the minus nineteen coulomb, and its mass is nine point one times ten to the minus thirty-one kilogram. อันนี้นะครับไม่ใช่เว็บฝรั่งอะไรนะครับ อันนี้ก็เว็บคนไทยนะครับ แต่ว่าครูจะไม่แปลนะฮะอะไรให้ฟังนะครับ เพียงแต่ว่าครูจะดูคร่าวๆนะฮะแล้วก็จะเขียนอธิบายไปเลยนะครับ ให้นักเรียนนะฮะทำความเข้าใจด้วยตัวเองนะครับ ในที่นี้นะครับเขาพูดถึงเรื่องของแรงโน้มถ่วงเปรียบเทียบกับแรงไฟฟ้านะครับของอิเล็กตรอนคู่หนึ่งนะฮะอิเล็กตรอนคู่นี้ห่างกันนะครับหนึ่งเมตร โอเค แล้วเจ้าตัวประจุนะฮะของอิเล็กตรอนแล้วก็มวลของอิเล็กตรอนเนี่ยเขาให้มานะครับ ค่าคงที่นะครับ ทั้งค่านะครับ คงที่โน้มถ่วงสากลแล้วก็ค่า K นะครับ ก็ให้มาด้วยนะครับ จะเปรียบเทียบกันอย่างนี้นะครับสองตัวนะฮะก็คือแรงโน้มถ่วงครับ กับแรงไฟฟ้า ซึ่งทั้งสองแรงนี้นะครับ จะบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าแรงไฟฟ้าเนี่ยมันจะมากกว่าแรงโน้มถ่วงนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบกันในระดับอิเล็กตรอนนะครับ ซึ่งจะมากกันขนาดไหนนะครับ เขาก็ถามมานะฮะนี่ก็เป็นช้อยให้เราเลือกนะครับ คราวนี้ครับ แล้วก็มาตั้งสมการเลยนะครับ นี่คือแรงโน้มถ่วงนะครับ F เท่ากับ G M หนึ่ง M สอง ส่วนด้วย R กำลังนะสองโอเคนะ เดี๋ยวเรามาทำด้านซ้ายนี่ก่อนแล้วกันนะครับ ค่า G เขาให้มาครับ หกจุดเจ็ด คูณนะฮะสิบกำลังลบสิบเอ็ดนะครับ คูณกับอะไรครับ มวลของอิเล็กตรอนครับ ตรงนี้ครับ มวลอิเล็กตรอนนะฮะ เก้าจุดหนึ่ง คูณ สิบกำลังลบสามสิบเอ็ดนะฮะ แล้วก็ยกกำลังสองด้วยเพราะอะไรครับ มวลอิเล็กตรอนทั้งคู่นะครับ ซึ่งมีมวลเท่ากันนะฮะ ก็เลยคูณกันก็คือเป็นยกกำลังสองนั่นเองนะครับ หารด้วยอะไรนะครับ ระยะห่างนะฮะกำลังสองก็คือเขาบอกว่าห่างหนึ่งเมตรใช่ไหมครับ ก็คือเป็นไงครับ ก็กลายเป็นหนึ่งกำลังสองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยบางคนอาจจะคิดลึกมากๆนะครับบอกว่ามันต้อง สูตรนี้ต้องเริ่มนับที่กึ่งกลางมวลไม่ไม่ใช่เหรอนะฮะ ซึ่งเราก็ถือว่ามวลอิเล็กตรอนนั้นเป็นมวลที่เล็กมากนะครับรัศมีมันก็เล็กด้วยนะครับ มันก็ ถือว่าให้เป็นศูนย์แล้วกันนะครับก็เพื่อจะง่ายๆนะครับในการคำนวณเนาะเพราะมันจะไม่มีผลมากนะครับเจ้าตัวรัศมีของอิเล็กตรอนเนี่ยนะครับคราวนี้ เราก็ แอบกดเครื่องคิดเลขมาแล้วนะครับเราก็จะได้ว่า แรงโน้มถ่วงตัวนี้มีค่าเท่ากับห้า ห้า ห้า คูณสิบกำลังลบเจ็ดสิบสาม นิวตันนะครับเห็นไหมครับว่าแรงนี้นี่มีค่าน้อยมากๆเลยครับ โอเค ตั้ง นะครับห้า ห้าคูณสิบกำลังลบเจ็ดสิบสามนี่เห็นไหมครับ คราวนี้มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เป็นแรงนะครับ จากไฟฟ้าบ้าง แรงไฟฟ้านะครับ ก็มีสูตรนะครับ K คิว หนึ่ง คิว สอง ส่วนด้วย R กำลังสองหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแรงคูลอมนั่นเองนะครับแทนค่าเข้ามาครับ ค่า K ครับเขาให้มาครับ เก้าคูณสิบกำลังเก้านะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ มาดูตัวนี้บ้าง คิว หนึ่ง คิว สอง นะครับเขาก็ให้มาครับ ประจุของอิเล็กตรอนก็คือ หนึ่ง จุดหก คูณสิบกำลังลบสิบเก้า ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ โอเคนะเพราะประจุอิเล็กตรอนเหมือนกัน หารด้วยอะไรครับ ไม่ต้องเขียนก็ได้เนาะ ก็คือรัศมีกำลังสองก็คืออันเดียวกันนะครับก็คือเป็นหนึ่งกำลังสองนั่นเองนะครับ หลังจากที่ นะฮะเราก็ได้แอบกดเครื่องคิดเลขมาแล้วนะครับมันก็ตอบว่า ยี่สิบสามคูณสิบกำลัง ลบ นะครับ ยี่สิบเก้า นะฮะ โอเคไหมครับ เนื่องจากว่าที่ครูบอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าแรงไฟฟ้าเนี่ยนะมันจะมากกว่าเห็นไหมก็มากกว่า แรงโน้มถ่วงจริงๆแล้วก็มากกว่ากัน หลายเท่าด้วยนะครับเพราะนั้นเราก็เอานี่ครับ แรง ไฟฟ้านะครับ ตั้ง หารด้วยแรงโน้มถ่วงครับ จะได้ว่า ยี่สิบสามคูณสิบกำลังลบยี่สิบเก้า หารด้วย ห้า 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 คูณสิบกำลังลบ เจ็ดสิบสาม จะได้เท่ากับนะครับ สี่จุดหนึ่ง คูณสิบกำลัง สี่สิบสองนะครับ มากกว่ากันเท่านี้นะครับจำนวนเท่าของมันก็คือ โดยประมาณนะครับก็ต้องตอบข้อ สามนะครับเห็นไหมครับ เพราะนั้นเราสรุปอย่างนี้ครับว่าเวลาที่เรา คิดคำนวณนะฮะเรื่องไฟฟ้านะฮะ เราก็ไม่ต้องเอาแรงโน้มถ่วงมาคิดด้วย นะครับคิดเฉพาะแรงไฟฟ้าของมันก็พอ โอเคนะ อันนี้ก็คือเป็นโจทย์นะครับเพื่อที่จะทำให้เราเข้าใจนะครับถึงหลักทฤษฎีของไฟฟ้านะครับขอบคุณที่ติดตามครับ